รั่ว กูต้องว่าต้องเป็นกูว่าต้องเป็นเจแน่นอนที่เขียนอ่ะ
เขียนอะไรวะ
เขียนอะไรอ่ะ
มีเด็กชายคนที่ใฝ่ฝันว่าจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าให้ได้ ไม่ว่าจะซุปเปอร์ไซย่า
เฮ้ย ไม่ว่าจะซุปเปอร์
กูตัดเลยกูแบบอ้อยเหี้ย
ขั้นสองแกไม่รอดแน่
รอดแน่
เดี๋ยวมึงเจอโหมด 3L เร็วแรงแน่
อะ
เร็วเร็วแรง
What the fuck
มันแรง
ได้เวลาเลื่อนละ
<laughs>
ท่านนินนั้นกำลังเดินไปที่ระเบียงที่ราชวังแห่งหนึ่ง
เฮ้ยแล้วจะวัง
เอ้ย
ได้ไปเจอกับเจ้าชายคนหนึ่งที่กล่าวว่า
ว่า
ทำอะไรนะเจ้าชายตัน
ขอโทษ
เจ้าชายตอน
เนี่ย
ขอโทษ
ทำอุปกรณ์อยู่
โธ่
ไอ้ กูขอโทษกูไม่รู้ว่าใคร
ได้เลย
กู บอกแล้วชายคนหนึ่งกล่าวว่าไม่ทิ้งไว้ด้วยไง
นี่
ไม่ทิ้งไว้
ดู
มีหมาตัวหนึ่งได้เห็นคนคนหนึ่งแล้วก็
แล้วก็
กูไม่เคยเจอเลยวะ
แล้วก็
ขอเลียหน่อย
จะบอกแล้วคนไทยจะบอกแล้วเนี่ย
หรือว่า ขอ กูว่าแล้ว
นี่คือ
ได้สิเลียเลยอ้างอ้างโอ้โอ
กูได้ของคนนั่นไง
แล้วก็โอ้โอ้
เนี่ย
โอ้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 
โอ้โอ้ คลิปนี้ติดเลท
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
วันหนึ่งจะเดินเข้าป่า
เกลียดไม่
กูต้อง
ไปเห็น
เลย
เก๋เลย
คนกำลังเล่นเกย์กันอยู่
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
ว่าอะไรเนี่ย
เนี่ยเน้นเลย
ผมเดินกระโดดใส่หน้ามัน
ผมเดินกระโดดใส่หน้ามัน
แล้วมันก็บอกว่ามาเกย์กันบ่
ไอ้เหี้ย
อันนี้ดีดีดี อันนี้ดีดีดี
มันเชื่อมได้ยังไงกัน
อันนี้ดี
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเชื่อมได้ยังไง
กูไม่รู้เนี่ยกูไม่รู้เว้ย เฮ้ยดีดีดี
กูเกย์วันนี้เลยยังไง
โอ้โห
กูพยายามไม่ดึงเข้าเกย์ ไอ้
เอาดิวันนี้
แม่งดึงเข้าเกย์ไม่หยุดเลย
มีแต่ไกล
แล้วเกย์เลยดิ
เลิกเกเรได้แล้วทุกคน
อะไรดีอะไรดี
เรื่องราว
เออ
วาดเลียนแบบ
โอ้กูว่ารูปเรียนแบบได้เปลี่ยนไปแน่นอน
มา
ผมจำแบบ เท่าที่จำได้ โอ้ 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 เชี่ย ออทิสติก หวังว่าจะไม่วาดพี่เรนก็พอพวกเนี่ย ไม่ลงสีด้วยยิง
นายไม่มีไอ้วัดอีเลนหรอกนายเอื้อน
อืมจริง
ผมมึงตัวแรกเลย
<laughs> นี่บอกกับว่าดี
ฮ่าเสร็จแล้ว
อ๋อ เฮีย
เออเว้ยมึงต้องกดวาดภาพอ่ะเนี่ยมึงเห็นไหมเวลามันค่อยๆเร็วขึ้นอ่ะ แล้วกูจะวาดได้ไหมเนี่ยไอ้เชี่ยวาด
อืมอืม อืมอืมอืมเอาตามตอมมี่อย่างงี้อืม กูต้องวาดส่วนนั้นไหมเนี่ย กูถามไอ้คนที่มันวาดรูปนี้ว่ากูต้องวาดไอ้ส่วนนั้นหรือเปล่าไม่ต้องหรอกมั้ง
ไอ้ลูกไอ้วันไหน
หยุดบอก
เออบอกก็ไม่สนุกอีก
คือเจ้าตัวก็น่าจะรู้แล้ว กูไม่อนาจาร
ไอ้อันว่าภาพเนี่ย
อืม กูไม่อนาจาร <laughs> กูไม่น่า
วาดแค่นี้เลยไอ้เหี้ยกูวาดไม่ได้กูจำไม่ได้กูจำไม่ได้ไอ้เหี้ยมันคือเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อัน มันไม่
โอ้ยเมาส์
ไอ้เหี้ยอะไรนี่
อ่า
มัน
โอ้โห โอ้อะไรเนี่ย อ๋อกูรู้แล้วแต่กูจำทรงผมมันไม่ได้ กูวาดเลยขั้นได้ไหม เฮ้ย
เอ้า
เหี้ย
ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ฮึบฮึบเร็ววาด ฮึบชึบชึบอืมฮึบ
กูจุ๊บจุ๊บ เอาไอ้กลัว กูจะรั่วตอนเนี้ย อืมแกไม่รอดแน่คนอีสาน
ไม่รู้เลยเนี่ยมันคือเหี้ยนะ
เสร็จแล้วขอดูหน่อยดิ
เอ้ยโอ้ย
ไม่รู้เลยดักว่าว่าเหี้ยอะไร
เฮ้ย
นั่นไง กูขอโทษ
แย่
ไม่ทัน
อืม
กูว่าอะไรไอ้เหี้ย
ตอนนี้
แล้วมันมีคนว่าแบบนี้
ไม่ใช่นิรักตอนนี้เป็น
ยามิชลียามิชลี
<laughs> ตอนนี้เป็นมิชลิน
มิชลิน
มิชลีนะมิชลี
ไม่ ว่ามันคือไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ว่าไอ้หน้ารถสิบล้ออะตุ๊กตาหน้ารถสิบล้อ
อย่าง
เออยามิชลีนะจริง
กูว่าแล้ว กูว่าไอ้รูปเขียนนี่มา นี่ไง
แล้ว
แล้วกูทำไงอ่ะ
ก็งู อะไรอ่ะ
โอ้ยแล้วเว้ยนะ มันนึกว่าไอ้นั่นเว้ยไอ้
What
<laughs> เวลามันน้อย เวลามันน้อย
กูเข้าใจไว้เลย เนี่ยกูจำไม่เห็นได้เลยว่ามันมีวาดรูปก้าวอีกอะใครวาดก้าวเอ้ยกูว่าไอ้
ไอ้เหี้ย นั่นไง ไอ้เชี่ยนี่นี่เอง
อืม
ยังวาดลูกตาไม่เสร็จเลยไอ้เหี้ย
ผมหนักกว่านั้นอีก
ยังอะไร
เพื่อนผมมีดูนมใหญ่
แอบข้างที
นี่ชิลินแล้วนะ ว่าด้วยความเร็ว
เออแต่โดเรมอนที่นี่มึงดูแล้ว
เดี๋ยวว่าไม่
เดี๋ยวดูหลังๆนะ
เดือนสุดท้าย
ว่าไม่อัน รู้เลย
อังอังอัง
อะไรเนี่ยอ๋อ
โอ้โหแต่ละอัน
หุ่นยนต์โลกอนาคตวิวัฒนาการถอยหลัง
<laughs> คุณโยนโลกอนาคต ตัวเฮียอะไรเนี่ย มาทำแบบต่อไป
อนาคตอย่างนี้ยาวอย่าไปเลยโนบิตะกลับมาเถอะ
<laughs>
มันมีกี่สีอ๋อ มันมีกี่สีวะลืม ถ้าจำได้มีสีนี้สีหนึ่งแล้วก็วาง โอ้ยมือ มันโปะไม่เนียนอ่ะ อ๋ออย่างนี้แล้วก็แปะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกสีหนึ่ง เว้ยผมได้ ครับในการวาดละ แต่การลงสีกระจอกหน่อย
ลงไหมกูไม่ลง
อ๋อเหรอ อ้า เผลอกดกระป๋องสีตลอดนะ
<laughs> Ctrl Z หน่อย
เออมีปุ่มอันนี้ให้เนี่ย เราก็ต้องตัดขอบ ตัดสีเขียว
โซโล <laughs> ไอสเกโนยูเวเบ
เฮ้ย ตัดแต่สีอ่อน เฮียกูใช้เมาส์แบบค่อนข้างทะนุถนอมแล้วแต่พอมาวาดรูปเหมือนไม่ทะนุถนอมแล้ว
เออ
มันเกิดอะไรขึ้น เชี่ยพอกูไม่วาดละ กูเมื่อย
เมื่อยเมื่อยเออ
อ่าวาดต่อวาดต่อ มีสีอะไรที่มันแบบนี้ได้บ้าง เออนี่นี่สีนี้ มันปรับสีได้มากกว่านี้ไหมหรือมันสีได้แค่นี้จริง
เออต้องลองดูอ่ะ
ๆกูเห็นมีสีได้แค่เนี้ย โอ้โอเคฮอฮอฮอ ยิ่งไม่สวยเข้าไปไง กูทำอะไรอยู่กูไม่รู้ตัว
อ๋อวาดรูปอยู่ไง <laughs>
รู้แหละว่ารู้แต่ นี่คือสิ่งที่กูวาด ไม่ดิต้องเรียกว่าสิ่งที่กูลงสีกันนะ กูเลยจะเชื่อ อ๋อ ว่าไม่ตรง อืม แล้วคนที่ต้องวาดต่อนี่ทำไงเนี่ย
ชิบหายอะดิ เพราะคนที่วาดต่อเวลาจะมีให้น้อยมาก
อ่ะกูให้เวลาเลย
สงสัยอะถ้าเอาแค่เนี้ยจะรู้อ่ะ ไม่รู้หรอก
มันไม่รู้ง่ายๆหรอกเชื่อกู โอ้ยสีต้องแสงหน่อยเออนี่นี่นี่ แบบดูก็รู้ ไม่รู้คือเพื่อนเนี่ย เพื่อนจะรู้หมดแล้วอ่ะ
<laughs> จริง
เออเข้มหน่อยเออปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมอืม
อืม
อืม เออคนต้องเดาออกละ
ง่ายๆสั้น
กู
เฮ้ยอย่าวาดไม่เสร็จเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ทันนะพี่
ๆมาดูกันดีกว่า
ไม่ทัน นี่นี่นี่เพิ่มสีสัน ลงของเคยไม่เออ เอออย่างงี้อย่างงี้เออเออเมาเมากูเออ อืมเสร็จแล้ว
เหมือนกัน
แต่ทำไมมันขึ้นว่ากู <laughs> กูฟ้องคนเดียววะเจ๊
<laughs> แป๊บหนึ่งขอแก้อะไรก่อน
อ่า กูไม่รู้จะลง detail อะไรละเอ้ยเฮ้ยนี่นี่ นี่ไงกูลืมสิ่งนี้ไปได้ไง ปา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 
<laughs> มึงจะวัดเสียงคลิกกับกู
เปล่าเปล่ากูต้องคลิกจริงๆ แต่คลิกมันออกก็หรือว่า
<laughs> หมดเวลา
มันไม่ได้ยินเฮ้ยหมดเวลา
เฮ้ยยังวาดไม่เสร็จเลย
อืออือ
ผมมั่นใจเลยอันนี้
อือ โอ
อืม้
ชิบหาย ผลงานใครกูขอโทษ
เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหเชี่ย
อืมเดี๋ยวไปแล้วผลงานใครกูขอโทษ แค่เริ่มโค้งมากูพังแล้ว ของแบบนี้เขาไม่วาดเป็นชั่วโมงวะเจน
อืม
ฮะ คนที่วาดมาไหนฮะเจน
ใช่กู
เออมึงบอกถูกไอ้เหี้ยชิบหายจริง เฮ้ย ชิบหายไอ้ยกูขอโทษผลงาน เจนกูขอไว้ก่อน
อะไรเนี่ย
กูยังไม่ได้ล่างเลย ขอโทษ นี่เมื่อกี้มันคืออะไรนะ
กูเสร็จละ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 
มันคืออะไรอ่ะ กูได้มานี่คืออะไร
เสร็จละ <laughs> มา
มันคือท่านผู้ไอ้เหี้ยไม่ทานอะไรเลยอ่ะ
กูยังวาดไม่ทันเสร็จเลยเฮีย
นั่นไงกูว่าแล้วผัวฮินาตะเอออันลืมเติม
อ๋อ
สวยนะตาสวยนะตา
อ๋อหอยหน้าตา อ๋อ
ลืมเติมคิ้ว
แล้วดูได้มา
กูยังวาดไม่ทันเสร็จเลยไอ้เหี้ย
แล้วผมเหลือเวลาน้อยนึง
ไอ้เหี้ยเห็นไหม
ได้เวลา ได้เวลามามันยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ทันวาดเสร็จเลยเหี้ย
จบแล้ว
หัวหน้าตาว่ะ
ผัวฮินาตะ
เจนกูขอโทษ
<laughs> ร้องเลย
กูได้มาแบบ
ไอ้เหี้ยรู้ไหม
ไอ้เหี้ย
ว่าอะไร กูว่าหาละ
อ้าว
นี่ไง
อ้าวเอาวิวัฒนาการ
ขอโทษเจนกูขึ้นไม่ได้จริง
วิวัฒนาการย้อนกลับ เอ้ยแสดงว่ากูแก้ได้ใช่ไหมอีกคนหนึ่งไม่ได้เติมดาวกูเติมให้
ๆ
เฮ้ย
อันนั้นแหละเลดเฟมเหรอ